สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะคะ กะสิได้มาเว้าเรื่องราวของการส่งงานของอีหล่าเป็นประจำนะคะ สำหรับมื้อนี้อีหล่าได้โพสต์บอกเลยว่า พ่อโจก็ได้แชร์ไปแล้วบอกว่าอีหล่าคือเว้าดีแท้ว่าซั่นเนาะ มาเบิ่งว่าอีหล่าเว้าจั่งใดกับ FC นะคะ มื้อนี้อีหล่าบอกว่า ส่งงานวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมาลัยและทิปหน้าเวทีจากพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านเด้อจ้า มื้อนี้ขออภัยพ่อๆ แม่ๆ FC เด้อจ้า สุขภาพหล่ายังบ่เต็มร้อย แต่ความตั้งใจหล่าเกินร้อยเด้อจ้า เป็นตาฮักบ่พี่น้อง ขอขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจนะคะ แล้วก็ที่พาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา มีงานทำทุกวัน มีลูกวง มีรายได้ ให้ลูกวงมีรายได้เข้าซุมื้อนะคะ หล่าภูมิใจแฮงที่พ่อให้โอกาสหล่าได้มีงาน และทุกๆ งานหล่าจะตั้งใจทำงานให้ดี จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ คอยให้กำลังใจให้หล่าแหน่เด้อจ้า ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC ของหล่าทุกๆ คน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อจ้า เนาะ อันนี้เพิ่นก็ได้มาลัยจาก เป็นคำเว้าจากใจของอีหล่า โดยอีหล่าก็เอาว่า โดยอีหล่าก็บ่ค่อยมีแฮง บ่ค่อยสบายโตเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สุ้มเสียงก็บ่เต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหยัง หวัดลงคอ เสียงแหบเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้มาเว้าถึงตรงนี้ แล้วก็ได้เอาวาจาในการให้คำมั่นสัญญากับ FC กับบอสโจนะคะ ว่าเพิ่นสิพัฒนาเจ้าของ อันนี้คือส่วนความรู้สึกลึกๆ ของน้องประมาณนั้นเด้ แม่นบ่คะ อ่ะ น้องก็ฝากขอบบุญขอบคุณมายังพ่อแม่ที่ได้เอามาลัยมาให้อีหล่าเนาะ มื้อนี้เนาะ ว่าจะเป็น ส่วนมาลัยติดมือนั่น มันนับบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็น้องก็ได้ขอบคุณมาทางโพสต์นี้แล้วเนาะ ก็สิมีพ่อฮักหน้าเวทีวัดโพธิ์แจ้นะคะ แล้วก็พ่อวิชัยนะคะ FC กรุงเทพฯ พ่อกรณ์นะคะ พ่อทอมบอย พ่อสมศรี พ่อลิน พ่อรุ่งโรจน์ พ่อศักดานะคะ แล้วก็พ่อออส พ่อเฟสนะคะ FC มุ้งจีบเจแปนนะคะ วางสั่นบ่คะ มุ้งจีบบ่คะ มุ้งจีบเจแปนนะคะ แล้วก็พ่อฮักกาญจนบุรีนะคะ อันนี้คือน้องได้กล่าวถึงสำหรับทุกๆ ท่านนะคะ กับขอบุญขอบคุณแทนอีหล่าพร้อมเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้อีหล่านะคะ ในส่วนของแอดเพ็ญเพชรแสงตะวัน ABJ ก็ขอเป็นกำลังใจกับอีหล่าน้อยตลอดไปนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ขอให้ส่วนข่าวสารอื่นๆ นะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าแอดเพ็ญก็สิได้มาเว้าให้กันฟังอีก สำหรับคืนนี้นะคะ ก็ไปเจอกันที่โค้งคาวาซากิว่าซั่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจให้กับอีหล่า ท่านใดอยากจะมีรางวัลติดไม้ติดมือไปก็เชิญหน้าเวทีนะคะ ถ้าผู้ใดอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อ โค้งคาวาซากิ วังตาผิน อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะคะ ตรงนี้ก็คือบอสโจเพิ่นได้แจ้งมาไว้แล้วนะคะ ตรงนี้เจอกันได้นะคะ หากท่านใดไปบ่ได้นะคะ ก็เข้ากลุ่มปิดคือเก่า ออนทัวร์กรุงเทพฯเที่ยวนี้ก็ยังคงเหลืออีกอยู่ 4 มื้อนะคะ ก็นับมื้อนี้พร้อมนะคะ 1 วัน 99 บาทนะคะ เหมา 270 บาท 3 วันเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนสำหรับท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับแอดเพ็ญนำแน่นะคะ แล้วก็ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ ก็สิตามมานะคะ ท่านใดที่เข้ามาฟังแล้วนะคะ ยังบ่ทันได้กดไลค์นะคะ ก็บ่ทันได้กดก็กดให้แอดเพน กดติดตามให้แอดเพนด้วยนะคะ ห้าลืมนะคะ พิมพ์ง่ายๆค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ สิตามมาเนาะพี่น้องเนาะ เอา ท้ายนี้ก็เดี๋ยวจะให้ได้รับชมรับฟังผลงานของอีหล่าน้อยนำแน่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ร่ำๆรวยๆ เฮงปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ